ที่ตรงนี้นั้นมีแต่ความรัก ตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา ที่ตรงนี้นั้นไม่เหงา ไม่ต้องมีน้ำตา เมื่อฉันได้พบเธอก็เปลี่ยนไป เธอทำให้โลกสวยงามกว่าในวันนั้น เธอเปลี่ยนแปลงฉันมากมาย เธอทำให้หัวใจเข้าใจความหมายคำว่ารักที่แท้เป็นเช่นไรเมื่อได้รักรักเธอจึงเข้าใจคำคำนี้ Oh baby จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม เธอทำให้โลกสวยงามกว่าในวันนั้น เธอเปลี่ยนแปลงฉันมากมาย เธอทำให้หัวใจเข้าใจความหมายคำว่ารักที่แท้เป็นเช่นไรเมื่อได้รักรักเธอจึงเข้าใจคำคำนี้ จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม Oh, oh baby, yeah. Oh, no, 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 no. จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะ เธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหมรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม และฉันจะรักเธอตลอดไป เธอเคยเป็นใครไม่อยากรู้ แต่เธอคือนางฟ้าของฉัน
วันนี้นะครับเราขออวยพรให้กับคู่บ่าวสาวด้วยกันนะครับผมวันนี้มีอะไรจะบอกคู่บ่าวสาวไหม
มีความสุขมากๆนะคะ
รู้สึกเก่งไงไม่รู้อะ
เยี่ยวเหนียววะ
เป็นธรรมชาติ
มีหลานไวๆนะคะ
มา
Happy New Year เอาไม่ใช่ไม่ใช่ Happy เขาเรียกอะไรวะ
Happy New Year ไหม
Happy Wedding Happy Wedding มีความสุขมาก
นี่แล้วนะกูงงมากว่าชุดขาวข้างหลังอะโพสทำไม
ทำไมวะ ก็โพดบ้างอะไรบ้าง
แต่ดูขอยดูข้างล่างค่ะ
ก็ขอให้กับแกบนะคะกับพี่ฝ้ายนะ มีความสุข มีความสุขมาก
สามคำที่จะบอกให้วันนี้มีอะไรบ้างสามค
ๆฉันอิจฉา ฉันอิจฉามากจริง เจ็บปวดทุกครั้งที่มางานนี้อะ อ่ะ
โอ้ยในฐานะรุ่นพี่นะแต่
ผู้ชายค่ะพี่
เอาเป็นผู้ชาย เออ อีบ้าคุณต้องเป็นตัวของตัวเองเออรู้จักมานานรู้จักมานานอีกอฟรู้ดีทุกอย่าง
แต่ไม่เคยได้
แต่ไม่เคยได้ เคยไปเที่ยวบาเกด้วยกันนะ เอลนินโยแฉอันนี้แฉ อ่าไม่มีใครรู้ ได้ข่าวว่าชนแก้วกับผู้ชายด้วยก๊อฟจำได้ใช่ไหม ฉันจะขอบอกว่า ขีดเส้นใต้รสมากอ่า สามคำ กูอยากแต่ง <laughs> I love you ค่ะน้องมีความสุขมากๆนะรักกันนานๆ
ชอบพี่วิดีโอเคโอเค
เอาอะไรอ่ะ
ว่าไงคะเจ้าสาว อันนี้เพื่อนๆนะเย้
ดีใจ
ด้วยนะ ในที่สุดนะ เพื่อนเราก็ขายออกดีใจไหมคะดีใจไหม
ดีใจมาก
ฝ้ายเหรอฝ้ายก็เป็นคนที่ว่าเพื่อนๆรักที่สุดนะ ขอให้ฝ้ายมีความสุขมากๆนะจ๊ะจำวันนี้ไว้ดีนะ
เป็นตัวเป็นตน
ว้ายคุณน่าเกลียดนางมีของนางนานแล้ว
อ๋อยินดีกับเพื่อนฝ้ายอ่ะน่าอิจฉาได้กินเด็กด้วยอ่ะ กินเด็กแล้วเป็นอมตะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวแทนของจากวิวาคลินิกนะคะอ่าวันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นวันแต่งงานของก๊อฟกับฝ้าย คืนนี้ก๊อฟอย่าลืมฝ้ายขอให้ได้ ขอให้โดนอะ แน่
อะไรเราจะเล่นอะไรอ่ะ
กรุงเทพฟ้าเหลืองไหม เอายังพี่
เอาเลยแล้ว
อาโบเลย
แม่วันนี้เค้ก วันนี้เค้กสีอะไรนะ
กอล์ฟ กรุงเทพฟ้าสีอะไรอ่ะ ฟ้าเหลืองหรือเปล่า
อาจจะใช่ก็ได้พรุ่งนี้
พอแล้วกวาย
ขอให้ไงขอให้ขอให้
ขอให้มีความสุขมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะคะ ทั้งพี่ฝ้ายแล้วก็ก๊อฟเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่ฝ้ายให้มีความสุขมากๆนะ ขอบคุณที่ พยายามโยนดอกไม้มาให้ฉัน เป็นพระคุณอย่างมาก แต่กูไม่แต่งงานไงจบปะ แค่นี้ค่ะ แค่นี้นะบ๊ายบาย